ล้างบ่ออก
สวัสดีครับ ปั๊มโซล่าเสีย แบบยกไม่มีแรงเลย สตาร์ทติดยาก เนื่องจากลูกค้าเอาสายเส้นเนี้ยมาต่อนี้ ประมาณสี่เดือนครับ มีผลเลย อันนี้ผมต่อกลับคืนละ เปลี่ยนกล่องให้ หมดบอกแล้ว ว่ารถวูบ น่าจะกองตันนะครับ ก็เลยเอาสายที่มาจากถังเนี่ย มาเข้าปั๊มติ๊ก เข้าตรงเลย ประมาณแค่สี่เดือนเนี่ยครับ ปั๊มโซล่าเสีย ใส่รถ ลูกปั๊มลายนะครับ น้ำเข้า อันนี้ซ่อมปั๊ม เรียบร้อยแล้วกำลังใส่ โดยช่างฟ้อง หืม
ยินดีที่ระดับประทับใจ
แคบโพดช่างกับตัวใหญ่ ว่าแบบ นี่ครับ ถ้าเวลาต่อตรงก็ ต่อแค่พอสมควรนะครับ สักวันสองวันอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็มาลองเปลี่ยน มีผลนะครับ ต่อตรงเนี่ย ไม่ได้ผ่านกองดักน้ำไม่ได้ผ่านกองโซล่าเนี่ย น้ำมันเครื่องดำที่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใส่ปั๊มเปลี่ยนกองใหม่ ซ่อมปั๊มเชื้อเพลิงครับ เปลี่ยนลูกปั๊มไป ราคาไม่ถึงหมื่นหรอกครับ เช็คปั๊ม โอเคครับงั้นก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ